สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ช่องเกษตรไทภูก็มาให้น้ำกันช่วงเที่ยงเลยนะครับ วันนี้เนื่องจากดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับว่าจะวันนี้นะครับ ถึงวันที่ 28 นะครับ จะมีลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ จากทางประเทศจีนนะครับ แผ่ลงมายังประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีอากาศหนาวเย็นลงอีกนะครับ จนถึงวันที่ 28 วันนี้ช่องเกษตรไทภูเลยมาให้น้ำต้นทุเรียนในช่วงของเวลาเที่ยงเลยนะครับ วันนี้ให้ช่วงเที่ยงเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่มความชื้นให้กับทุเรียนในช่วงเที่ยงๆนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ เปิดน้ำให้กับต้นทุเรียนนะครับ เนื่องจากมีลมโยกอากาศแห้งนะครับ กลางวันร้อน หัวค่ำถึงเช้าอากาศเย็นนะครับ ทุเรียนก็จะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเย็นสักเท่าไหร่นะครับ เขาจะชอบอากาศอุ่นๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาเติมความชื้นให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ ในช่วงเที่ยงๆครับวันนี้นี่ครับ หลังจากตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งแขนงภายในทรงพุ่มนะครับนี่ตัดแขนงภายในทรงพุ่มให้โล่งให้โปร่งนะครับ ใบก็เอาคลุมไว้นะด้านล่างนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ จะให้น้ำอยู่ที่ 40 นาทีนะครับ 40 นาที วันเว้นวันอยู่นะครับช่วงนี้ ดอกตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับ พอก่อนหน้านี้ 2-3 วันมีอากาศที่อุ่นขึ้นนะครับ อากาศที่อุ่นขึ้นนะครับทำให้พัฒนาการของดอกก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับ ตาดอกที่กำลังเป็นไข่ปลา ก็เริ่มเป็นตุ่มใสๆ เริ่มขยับขยายนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาให้น้ำในช่วงเที่ยงๆเลยนะครับ แดดนี้จ้าเลยนะครับ นี่ครับ ต้นที่เพิ่งปลูกได้ 2 ปี 8 เดือนแล้วต้นนี้ นี่ครับ 2 ปี 8 เดือน โตไวกว่าเพื่อน รุ่นเดียวกันไม่เท่านี้นะครับ รุ่นเดียวกัน สองต้นโน้นนะครับ รุ่นเดียวกันกับต้นนี้ สองต้นโน้นจะทรงพุ่มจะบางๆกว่า ต้นนี้จะแบบแตกยอดดีนะครับ ก็มีอาการนอกหนาวนะครับ ใบร่วงก็มี ใบแก่หมดอายุไวนะครับ นอกหนาว ใบร่วงกองกับพื้นนะครับ ต้นนี้ก็แต่งแขนงภายในออกนะครับ อัดน้ำเข้าไป 40 นาทีครับ วันเว้นวัน ดอกมากิ่งเดียวเน้นๆครับ ไม่เป็นไรครับ ปีนี้ทำค่อนข้างยากนะครับ อีสานตอนบนนะครับ มีอากาศหนาวติดต่อกันหลายวันนะครับ ทำให้ดอกทุเรียนที่จะออกนะครับ ฝ่อแดงแล้วก็แห้งนะครับ ดอกก็ไม่ออกนะครับ หนึ่งลมนะครับ สองอากาศเย็นต่อเนื่องนะครับ ทำให้ดอกฝ่อแดงนะครับ ตัวที่ติดนี่ตัวที่แบบจังหวะได้ เวลาได้ อุณหภูมิได้ อะไรมันแบบมันได้นะครับ มันก็เลยมากิ่งเดียวนะครับ มันไม่ออกทุกกิ่งนะครับเพื่อนๆ จังหวะและเวลามันได้กิ่งเดียว มันก็มาแค่กิ่งเดียวนะครับต้นนี้นะครับ เหยียดตีนหนู ยืดค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ตัดแต่งแขนงภายในเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าดอกจะพัฒนาไปในทางที่ดีหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าดอกกำลังจะออกไปเจออากาศหนาวนะครับ ดอกเลยฝ่อแดงนะครับ ดอกเลยฝ่อแดงนะครับทำให้พัฒนาการค่อนข้างช้านะครับ พัฒนาการดอกนะครับ ใบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใบยังเยอะอยู่นะครับใบยังหนาอยู่นะครับ ใบยังหนาเต็มต้นอยู่ แม้ว่าจะน็อกหนาว ร่วงไปบางส่วนนะครับ แต่ใบยังแน่นอยู่นะครับต้นนี้ นะครับ ดอก นี่นะครับ เนี่ยใบไม่พัฒนานะครับ แดงแล้วแห้งฝ่อไปนะครับ นี่ครับ เจออากาศหนาวนะครับ ดอกแดงแห้งฝ่อไปนะครับนี่ นี่ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวไหนออกก็ คือออกนะครับ ตัวไหนไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศมัน ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ ทำให้ดอกที่จะออกนะครับฝ่อแดงนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาดู ทุเรียนนะครับ ที่จะเอาดอกปีนี้นะครับ ก็ปรับเวลาการให้น้ำนะครับ มาเป็น ช่วงเที่ยงๆนะครับ มีเวลาก็ รดน้ำไปนะครับ 40 นาที วันเว้นวันนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศ อีก 2-3 วันข้างหน้าก็จะ มีอากาศที่หนาวอีกแล้วนะครับ ทุเรียนซึ่งทุเรียนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็ มาให้น้ำ เพื่อรักษาความชื้นในช่วงเที่ยงๆครับ แต่ก่อนผมจะให้ในช่วงเช้านะครับ เช้าตรู่นะครับ ประมาณ 7-8 นาฬิกา ในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นให้ช่วงแบบ 4-5 โมง เช้านะครับถึงเที่ยง ก็ให้น้ำ นี่ครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ